หนึ่งหกห้าเก้าครับพันห้า
แถวแลบดีจี
เฮ้ยพลาดท่า
อย่าขับไปอย่าขับไปแบบดีจีมีเคอร์ฟิว
แล้วกูจะไปนี่ไง
น่าจะสิบดาวอะ
ไม่ไม่รู้พี่ไม่รู้
แตกหมดแล้ว
ใครเคอร์ฟิว
ตังใส่กันอยู่เปล่าวะแก๊งนึงอ่ะ
มีใครอยู่บนยอดโคเคนไหม
มีมีมีตำรวจสองคันฮอลำนึง
เฮ้ยเคสค่ายทหารได้
เอ้ยโดนญาติไล่สามคันนะ
มึงได้เคสใหม่มาเหรอบ๊อบ
เออ
ใช่พี่บ๊อบ
เขาเหมืองเขาเหมือง
มาแล้วดิแล้วเขามาแล้วดิ
เฮียขออีกทีสามศพได้ไหมว่า
ไม่ไม่บ๊อบงั้นเอางี้ไหมมึงมาเอาเคสเก่าจากกูไปแล้วเอาเคสใหม่มาให้กูปะ
ได้หมด
แล้วพี่เป๊ปกู
ไม่หมายถึงว่ามันจะได้การันตีได้มัน
งั้นเอาของผมดีกว่าของผมการันตีกว่า
ไม่เป็นไรหรอก
ขี้เกียจจัดเลยยาขี้เกียจจัดเลย
กูก็เอาเคสใหม่มันมาอุ้มต่อไงยอดกูไม่ได้โยนนะเว้ยกูจะเอาเคสใหม่มันไปเล่นไง
ดีดี
แล้วทำไมมึงมาบอกอะไรกูนะสิบนาที
หน้าเขากังหันเจอ
เขาก็รู้เรื่องกันทั้งแก๊งมีมึงไม่รู้อยู่คนเดียวดิไอ้เหี้ย
กูไม่รู้เรื่องเลยกูไม่รู้เรื่องเลย
เออกูไม่รู้เรื่อง
ก็บอกไว้แล้วพี่ตีจะเล่น
เอากันดีจริงๆสองคนเนี่ย
มีตำรวจอยู่ตรงไอ้นี่นะ
ไอในคุกมันเพิ่งแหกไปป่ะในคุกอ่ะ
กำลังเพิ่งเข้าไป
โคเคนมี
อยากสลับศพที่ไหนบ๊อบเพื่อน
โคเคนฝั่งไหนพัด
ไอ้บนยอดเลยพี่มันเหินไปทางไอ้นั่นแหละไอ้ทางเก็บสตรอเบอรี่อ่ะ
มาเขา
เขาเบิกญาติมาสามคัน
ญาติ
ไม่ทางเก็บองุ่นทางเก็บองุ่นอ่ะ
กูอยู่ กูอยู่เก็บกัญชานะบ๊อบตอนเนี้ย
สองสามมีใครได้ยินหรือเปล่า
ที่ไหนพี่
เขากังหันโดนไล่ยิงอยู่
ขญาติใช่ไหม
ช่วยอยู่
เออกูแตกแล้วเนี่ยเนี่ย
สู้ยิงสู้เลย
แตกล้อหนึ่งเหมือนนะ
ไหวไหมทำได้
มึงอยู่บนหลังคาเขาโอเคหน่อยไอ้
รอช่วยอยู่
ตามมาเอาเขากังหันผมหน่อยตาม
ไปครับคิดเงินคิดเงินไหมครับเนี่ย
ได้
ไม่เป็นไรครับ
พี่จะซ่อมผมซ่อมไม่ได้นะจะมาซ่อม
เพื่อนพอดีไม่รู้ดิเดี๋ยวพี่เมลอนอยู่ไหนต่อพี่เมลอนไป
พี่ขึ้นไปเดี๋ยวพี่ขึ้นไป
อินบ๊อบไม่ได้
เอ อแล้วหน้าคุก
เคสบนหลังคาบนหลังคา
แถวไหนนะไอติน
ไม่พี่บอสเลยตรงนี้มันมีตำรวจนะพี่แบงค์เขายื้ออยู่นะเออเขาขับหนีอยู่
อะไรวะอันเนี้ยคันญาติญาติมาขับรถไหนอะพี่
แก๊งแม่งเล่นไม่ตั้งใจเว้ยตอนเนี้ย
ขับไปทางไอ้นี่แล้วขับลงน้ำมันลงน้ำมัน
แป๊บไม่ต้องขึ้นแล้ว
เมลอน
ตำรวจเพิ่มเลยเบิ่มเลยเหี้ย
เมลอนอุ้ยตำรวจอุ้ยตำรวจเขากังหันเพียบ
รอดบนนี่เอ้ยผมเห็นฮอแล้วผมยิงไง
งั้นมึงเอาเคสใหม่ไปเล่นเลยเพื่อน
ขับมาสามท่อแล้วว่าเขามาสามท่อมาสามท่อเขาสามท่อกูกำลังขึ้นไปบน
ผมหมดแล้วว่ะพี่
เปิดเหมือนกันนะเป๊ป
อ่ะสามท่อนี่คือไล่ญาติมันอยู่ใช่ไหม
หมายถึงว่าเมคจะได้แมน
ทั้งตำรวจทั้งญาติเลย
เปล่ามีแค่ญาตินะตอนนี้ผมไม่มีตำรวจ
ของผมก็ไม่มี
รอดเอาให้หลุดเอาให้หลุด
เดี๋ยวผมก็ไปตามไปช่วย
ไปได้รอดนะ
สามสามท่อแล้วใช่ไหม
รถ สีสีเทานี่แม่ของเราใช่ไหม
พี่เนิร์ดยังโดนอยู่ไหมนี่พี่เนิร์ด
ที่อยู่
พี่นายลอง
วี ดี ดับเบิลยู ที ฟูบ วี ดี ดับเบิลยู ที เอฟ เอฟ ไอ
ตำรวจหนึ่งผมกำลัง
สามนะ
พยายาม
มากลับมาละพร้อมพร้อมล่าตัวหลุดต่อละมาอยู่ไหน
สวยสวยสวย
เขากังหันเพียบพี่เวท
ไหนกูมาละกูอยากโดนตอนเนี้ย
ผมเหมือนจะหลุดแล้วพี่แต่ว่า
อยู่ดีอยู่ดีอยู่ดีแต่รถ
เกมโดนไหนมาที่ไหน
ไม่พี่พี่พี่มาโคเคนพี่ขึ้นมาบนยอดเลยได้จะพา
ตีลิงเขาตีลิง
มันไอเซนมันมันอยู่แถวเขาอันนี้นะเขาเรียกว่าแล้ว
เขาเคลื่อน
เออแต่กูหลุดแล้วนะ
เออดูเลยใช่ไหมได้เดี๋ยวผม
ตัดยาง
มันไปไหนแล้ววะ
มาเอาผมลากมาถนนละมีใครมาแล้ว
อยู่ตรงสามท่อ
เฮ้ยสูตรที่เราตีด้วยนี่คือสีอะไรวะพี่
ไหนอะ
เทาสีเทา
พี่อยู่ตรงไอ้โรงปูนข้างล่าง
เออ เขาตกกุ้งเขาตกกุ้ง
มีตำรวจคันหนึ่งนะแถวนั้นอ่ะติดแถวบ้านนั้นอ่ะบ้านริมบ้านริมเนี่ยริมทะเลอ่ะ
โหสองสามคันเลยนะตำรวจ
เหลือกี่นาทีเนี่ยครับ
ยื้อเขาให้
สิบห้าสิบสี่นาที
ที่โดนอะไรมาติน
ไอเซนเจอปะ
ญาติตอนแรกโดนญาติตอนนี้โดนมัน
เซนเจอปะเซน
ใช่ไหมไม่ไปเจอแล้วพี่
พี่หลุดแล้วพี่หลุดแล้วพี่หลุดมาไกลแล้ว
อยู่บนเขาเนี่ยเขาตีลิงแล้วเนี่ยเนาะ
ที่ไหนที่ไหน
แต่เมื่อกี้ล่าสุดผมเจอแถวกังหันนะ
เคสเก่าปะครับ
ตีลิงไหน
เยอะมากเลยนะอย่า
เคสเก่า
มีสิทธิ์มีสิทธิ์ไอคันหน้า
แตก
ใครใครใครเคสใหม่หรืออะไรบ้าง
เอแซฟบอก
ไปช่วยมาตินหน่อยมาตินใกล้แล้วแตกแล้ว
ลิง อยู่โฮมโปรอ่ะเด่น
ตีลิงเอแซฟใกล้นะ
โดดมาได้ปะ
กำลังขึ้นไป
ตีตีต่อชาย
โอ้ไม่รู้เว้ยว่ารถไหนของมันบ้างอ่ะ
เก้า
เออเออ
มันคือตีลิงใกล้ๆตกกุ้งใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
แท็กกับพี่จะพังว่าเรา
มาตินอยู่ไหน
ไอ้พวกฮอส้มพวกอะไรยิงได้ไหม
ตรงถนน
ยกเว้นฮอยกเว้นฮอสี
ติดถนนนะ
มีใครไปช่วยมาตินไหมขอก
ระลาทะเลทราย
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
ตามไปช่วยมาตินอยู่นะ
ยิงแม่งเลยเฮีย
หน้าประตูตีลิงเลย
อยู่ทางเข้าเนี่ย
เฮียมาตินไม่ได้อยู่ตีลิงนะ
มาตินมาตินลงมาตินลง
กูมั่วเลยอ่ะ
รถความอยู่
ตลอเต็มเลยนะ
กูชนให้มันหงายอยู่
ไหนตลอดเต็ม
เฮ้ยพูดเดียวกันพี่
แย่มันด้วยนะตินแป๊บนึง
พี่แบงค์รถซ่อมไม่ติด
เฮ้ยงงรถว่ะว่าพวกไหนพวกเราพวกมันอ่ะ
ตีนรถกบน้องแย่มันหมดเลยเวสตรงนั้นอ่ะ
เลยพี่ผมโดนล่ามยิงอ่ะ
ใส่คันขาวไหม
มาดิ
มันลืม
มึงเออมึงมาไหวตรงเนี้ยจับไปเลย
มาดิมาดิ
เขาแลบแลบลิงอ่ะ
หน้าไม่หน้าผมโปพี่หน้าผมโปหน้าผมโปหน้าผมโป
ไล่ยิงให้ตกดิไล่ไล่ยงให้ไล่ไล่ยิงให้ตกสักคันตอนเนี้ยไฟฟ้าเนี่ยไฟฟ้าเนี่ยเอาไฟฟ้าเนี่ย
ไอ้ยอดหมื่นหน้ายอดหมื่นหน้าเบนควันขโมงนะพี่
เอาสักคันนะไอ้เหี้ยตอนเนี้ย
กี่โมงนะตูมตาม
เออสามสิบเก้าสามสิบเก้า
นี่มาดิเอาปั๊มมาดิปั๊มมาดิ
พี่กินยากันรอเท
สามหกสามหก
คือเขา
พี่กินไว้อยู่พี่กินไว้อยู่ยากันพี่วิ่งนั่นอยู่กินไว้อยู่แล้ว
ไอ้จุกกาใครมันยิงว่ามองไม่เห็นเลย คงไปหน่อย
ไป
เฮ้ยสกีสงการมึงไม่ต้องยิงได้ไหมมองไม่เห็นรถมา
ไม่มันเป็น มันลอยลงมาตรงถนนเนี่ย ทางเข้าแลบลิงอ่ะ
เออไหว
โอ้หลวน
มันตกมันตกมันตก
สวยสวยสวยคมคมคมเดี๋ยวผมลงเล่นเฮียครับ
ไม่มันซ่อมรถอยู่บัมรถมันออกก่อนบัมรถออกก่อน
ปั๊มรถ
ไม่กินอาการว่ะ
บ้านเราประตูล็อกปะ
ไอพี่ตอนรอมันชนผมมาพี่ผมไปแล้ว
นี่ใครอยู่แถวบ้านบ้างกูอยากเติมน้ำมัน
กูมีอาการแป๊บนึงเดี๋ยวกูขึ้นไป
ผมตอนรอชนผมยับ
โอเคลงเปล่า
มีใครอยู่แถวมีแถวแถวปั๊มไหมใครอยู่แถวแถวปั๊มบ้างไหมดูลาดไลน์หน่อย
ใจเลย
มีมีใครอยู่แถว
รถรถไอพี่พี่กินยากัน
อยู่ตรงไหนพี่แบงค์
เติมบ้านเลยพี่เล่นเขาค่ายทหาร
เฮ้ยสไลด์เป็นเฮียอะไรอ่ะ
ฮัลโหลปุ๊บอะ
ไม่มีเอ้ยตอนนี้
เอ้ยพี่มาตินอยู่ตรงอันนี้เลยบุ๊ทบุ๊ทพี่สวย
พี่แบงค์ขึ้นมาแล้วว่าพี่แบงค์
บุ๊ทผม
พี่เติมเลยได้
อยู่ตรงอันนี้ทางเข้าเนี่ยครับพี่ทางเข้าตีลิง
ดีเลยไปก่อน
ไอ้ตอนเนี้ยมึงไม่
สวยเฮียบุ๊ทผมเฮียบุ๊ทสวยเฮียบุ๊ทผมสวยเฮียบุ๊ทผมสวยสวยเฮียบุ๊ทผมสวยสวยอยู่ให้บุ๊ทสวยสวย
ใครโดนบอกได้ครับ
สวยชี้ชี้ยัง
กูจะตายแล้วไอ้เฮีย
โฟกัสเคสเก่าเลย
สวยเฮีย
เอาแล้วโดน
สวยบุ๊ทสวยผมผมวิ่งอยู่ตาย
มีคนเล่นไหมเนี่ยครับ
มีเล่นอยู่พี่ศพเก่า
มันมีมีตำรวจไหมครับ
ศพเก่ากี่เคสนี่ศพเก่ากี่เคสนี่
มันล็อก ผมอยู่มันล็อกผมอยู่
ให้ขึ้นขึ้นมาได้นะ
โอเคโอเค
มีรถใครไม่รู้จอดอยู่ซูบารุนั่งสี่สีเทา
แก๊งเฮียไม่รู้พี่แม่งมา
สามหกรวมบ้านได้แล้วไปเปิดฮาคีคนหนึ่งการันตี
เราก็
เฮ้ยบ้านประตูไม่ได้ซ่อมว่ะไอ้เหี้ยใครว่างมาซ่อมบ้านหน่อย
ฮอยอดโคเคนนะ
ได้ผมอยู่ในพี่ยิงให้ได้ปะ
ไอออนเกมไม่พูดอ่ะของไอออนอ่ะของไอออนเกมไม่พูด
เกมเท่าไหร่ออนไม่มีข่าวแล้วนี่
นะกูแคส
โอ้โห
จะใส่ร้ายอย่างเดียวเลยเว้ยคนในแก๊ง
เออ
เฮียแท็กทำกูไว้แสบมากเฮียแท็กเนี่ย มันทำอะไรอีกแล้ว
ขับขับรถเข้าโพเล็กไอ้เฮียแล้วรถรถแม่งเก็บ
เก็บว่านะ
แล้วมันเกมไม่ได้อะ
เกมดิเกมกับผมเนี่ย
ด้วยกัน
สองอีกแล้วเอาเกมสองแล้วครับโอ้โห
ขับเข้าโพเล็ก
โอ้ยโอ้ยป้ามันขับแห้งเลยป้าต้องขับแห้งไหม
อะไรเว้ยเดี๋ยวเนี่ย
เหลือน้อยมากแล้วนะเพื่อนตอนเนี้ยโฟกัสช่วยนะอย่าหาเคสใหม่โฟกัสช่วยเคสเก่านะตอนเนี้ย
สิบนาที
เปลี่ยนเป้าหมายนะ
ที่ผมได้เคสมันมาเอ้ยผมได้ศพมันมาตัวหนึ่งเนี่ยเอาไงดี
นี่อะไรพี่ออน
ห่อไปก่อนไอเซนห่อไปก่อน
เปเปห่อเปห่อเป
ผมฮอเปผมฮอเปอยู่ตอนนี้
เจอเจอโดนโดนเนี่ยโดนตำรวจไล่
ที่ไหน
อยู่นะ
บ้านเราวะ
เขาหกซุน
ไอข้าวเกมไม่พูดไอข้าว
เจ้าที่เจ้าที่สลับบอลไปเลขหนึ่งก่อน
เอ้ยเคสเก่าเหลือเยอะไหมนี่
ไอโคเคนเพื่อนโดนไล่เยอะนะ
ยางว่ะโอเคเนี่ย
ช่วยเลยช่วยเลย
สุพัฒน์พี่มาสุพัฒน์
หลวดแม่งเสยผมเว้ยโอ้
อีกแค่ห้านาทีเนี่ย
สี่ยางพี่สี่ยาง
ยื้อไว้ยื้อไว้สุวัสดิ์ได้
โอเคเลยได้ได้
ไอ้
เปิดก็ได้นะเอาชัวร์ก็ได้
ไอ้ยอดมึงเคสเก่าไปไหนยอด
เปิดไฟก่อนจะได้มีกำลังใจเล่น
เหินได้นานนะถ้ารถไม่พัง
มึงอยู่ไหน
อยู่ท่อท่อไอ้แซบอะ
ฮะ
ท่อท่อหลังบ้านบีบีซีอะ
กำลังไป
ท่อหลุดละหลุดละหลุดละ
โอ้ยเฮียมึนเว้ยพวกเนี้ยมึน
ที่ตำรวจตีบ้านเอเลนะโดนญาติมันคันหนึ่งรถไฟฟ้าแถวเอ่อซาเวดหน้าบ้านซาเวด
กำลังไป
มึงไม่โดนใช่ไหมกูไปช่วยอันนี้นะไม่รอดนะมึงไม่เล่น
สุวัสดิ์อยู่แถวไหนสุวัสดิ์ฝั่งไหน
ยอดเลยพี่โดนยิง
บ้านเอ้ยไม่ใช่หน้าบ้านเอ่ออินเวดหน้าบ้านอินเวด
โอเค
จะไปไหน
บ้านรอไหมพี่เดี๋ยวผมซ่อมบ้านรอ
จะไปไหนร่อน
เวดเลยหลังบ้านเอ้ยเขาอินเวดจักรพรรดิอ่ะ
บ้านเดี๋ยว
รถไฟฟ้ารถไฟฟ้าที่เราใช้
ยังไงละบ๊อบ
ก็คำนึงคนเขาสิบประตู
มึงเหรอไอรอนหน้ากู
ใช่ใช่ผมเองผมเองมันไปไหนแล้วไม่รู้ เมื่อกี้มันอยู่แถวนี้แหละรถไฟฟ้า
ข้างหลังนะกูเห็นละ
สีดำ
เล่นขอผีปะ
อุ้ยเขาโคเคนตำรวจอย่างเยอะสุพัฒน์เกมแล้วใช่ปะ
ฝั่งฝั่งไหนครับเวสโคเคนตำรวจ
ฝั่งฝั่งนครบาลอะโคตรเยอะมีฮอด้วย
โดนเดี๋ยวไม่รอด
พี่ก๊อตมาช่วยแล้วครับพี่
สามนาทีสามนาทีไอ้ยอดมึงขับมาบ้านเลยยอด
มันอยู่ตรงโบสถ์นะ
ผมช้ากว่าเพื่อน
เอาลองงั้นมึงอุ้ม
ผม
ที่บ้านมีฮาคิใช่ปะ
ผมอยู่โบสถ์
ต้องเปิดตอนสามหกต้องเปิดตอนสามหก
พี่อยู่ไหน
แป๊บนึงที่บ้านมีฮาคิใช่ไหม
แล้วมันติดเนี่ยแล้วมันติดเนี่ย
ตอนสามหกพี่
ต้องเปิดตอนสามหกฟังกูดิ
ตอนสามหก
ว่าใครคนมีใช่ไหมมีคนมีถืออยู่ใช่ไหม
คนก็เฮ้ยกูเจอญาติที่ค่ายทหาร
พี่เนิร์ดเดี๋ยว
ตอนเนี้ยใครถือ
ผมผมซ่อมประตูบ้านรอนะครับ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ประตูหน้า
เฟิร์ส
มีคนถือนะเนื้อตอนเนี้ย
ทหารรถสี่รถสี่สีเทารถสี่สีเทา
โอเคโอเคกำลังไปเขาโอเคนะ
อยู่ใกล้กูอยู่ใกล้
อยู่ฝั่งอยู่ฝั่งอยู่ฝั่งไอ้นี่ฝั่งบ้านอวารอนออกไปแล้วออกไปแล้ว
แต่กูมีนะ
กูมีกูมีกูกำลังกลับ
กลับเดมันกลับเดไม่มันอีกก็สามทีมันกลับทัน
ไล่เลยนะเนิร์ดแต่กูพยายามกลับไปได้
ไหนนะ
กูไปได้กูไปได้แต่ยังไม่โดนไล่ตอนนี้
ไอ้เขินมันอ่ะ
เมืองบนสองตัว
คนอื่นมาโดน
พี่พี่ฟังผมนะตอนนี้บ้านเข้าได้นะบ้านเข้าได้บ้านซ่อมแล้วเข้าได้
ไม่อย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้ามึงไม่ต้องบอกกัน
ไอรอน
ไม่อยากกลับบ้านกันอีก
ถ้ามึงเจอมึงพูดเลยนะ อย่าอย่าปล่อย
เข้าได้ไม่อยากกลับบ้านกันทันทีอ่ะ
พี่เบนมาช่วยผมรีศพนี้หน่อยได้ไหมครับ
รถใครชนกูวะ
ที่บ้าน
แป๊บนึงแป๊บนึงกูลงจากเขาโคเคนอยู่
พวกมันออกจากบ้านเราไปเราจะเปิด
บนสองตัวนะพี่
เราไว้ในบ้านทำไม
ได้พี่
เจอญาติมันนะ
อย่าเอาศพเข้าบ้านนะ ถ้าศพเข้าบ้านเกินห้านาทีมันจะ
หน้าค่ายทหารหน้าค่ายทหารเจอญาติมันนะ
ทุเรศที่หมาย
เอ็นพี่ไม่เป็นไร
หาปล่อยเขาเดี๋ยว
ผมเลี้ยวเข้าค่ายทหารพี่โอ้โหกูโดนกูโดนรถสวนเลนกูจะตกน้ำกูไม่ตก
แป๊บแป๊บผมไปช่วยค่าอาหาร
เมื่อกี้ซ่อมให้เสร็จเลยไม่มี
เป๊ปกำลังกลับบ้าน
พี่แบงค์โดนที่ไหน
กำลังไปกำลังไปกำลังไปกำลังกระโดดข้ามเขาไปเรื่อย
โคเคนโคเคน
โอเค
ตามผมในบึงกบนะ
นะพี่
ช่วยเมลอนได้ช่วยเมลอนได้
พี่บ๊อบเป็นไรไฟก็ไม่ช่วย
หน้าค่ายทหารหน้าค่ายทหารหน้าทางเข้า
สะพานเหล็กอ่ะ
มันมันลงไปในบึงกบอะเมื่อกี้นะกูเห็นอะมันตามกูไป
มีมีใครโดนญาติมันไล่ไหม
มันรถมันพังรถมันพังไว้ตรงสะพาน
มีระดับสุพัฒน์อยู่โถ
เฮ้ยนาทีครึ่งกลับบ้าน
ไอ้เมืองบนสองตัวพี่
ไอ้ใจเย็น
ไอ้เอ๋อเล่า
จ่อหน้าบ้าน
ตรงสะพาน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 
มาเล่นเขาหน้าบ้านกันได้เลย
ไอ้สะพานสะพานทั้งข้างบึงกบไอ้เหี้ย
สะพานสะพานน้ำตกมีมันนะ
ไอ้เหี้ยในบึงกบเลย
แล้วแล้วแล้ว
หน้าค่ายเหรอ
บอกนะไม่ถึงอ่ะ
ครับอีกไม่เกินห้านาที
ใครมีห่อวะห่อมันดิ
ถึงละ
สแตนบาย
พร้อมลั่นละ
มันแถวค่ายทหารนะบนเขา
ไอ้ยิงกูอยู่ตรงบ้านอวารอนโผงบ้านซิกซิก
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไป
พี่เป๊ปเหรอพี่เป๊ปแย่เหรอ
ไม่ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่มันแค่ดักยิงพี่เฉยมันตามมั้งหลังรถยาวๆแบน
เออขับมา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 
ๆญาติญาติญาติ
ขับมาขับมาทางบ้านขับมาทางบ้าน
เหมือนเหมือนมันตามแค่ตามไม่สุดนะตามไม่สุดตามห่าง
ไม่แต่เราต้องระวังญาตินะเว้ยเปิดหาคีอ่ะ
อ่ะมันไม่ตามมันไม่สุดมันไม่มันมันไม่มาโซนบ้านเรา
ไอ้พวกว่างงานกลับบ้านเลยได้ป่ะเผื่อญาติ
เลยจะหาเคียมา
พวกว่างงาน
ไอ้เนิร์ดไอ้เนิร์ดไอ้เนิร์ด
กลับบ้านให้หมดเลย
เอาดิเอาดิ
ถ้าถ้าถ้ายังไม่มีตำรวจยังไม่ต้องกลางเวลา
บอกเพิ่มเลยไอ้เหี้ยไปไหนวะ
ไม่ต้องกลางก็ได้พี่
โอเคไอ้เนิร์ดอยู่ใกล้บ้านยังไงให้เนิร์ด
กูอยู่เขาหน้าบ้าน
กูอยู่บ้านแล้วเนี่ย
กูไม่ได้กลางกูไม่ได้
เป๊ปดูตำรวจดีๆถ้ายังไม่มีตำรวจก็ยังไม่ต้องกลางก็ได้
มันอยู่ในอุโมงค์นะคันเป็นไปคัน
ผมผมยิงอยู่อุโมงค์อุโมงค์มาหน่อย
ใครว่างใครว่างไปซ่อมประตูบ้านหน่อยประตูบ้านแตกนะ
นี่นี่มาตินนี่หว่า
อุโมงค์ค่ายทหารโคตรเยอะเลย
ไม่ไม่ผมอยู่นี่อันนี้อันนั้นไม่ใช่
อะไรเยอะบ๊อบอะไรเยอะ
มาเล่นแถวบ้าน
พวกบ้านพวกบ้าน
มาเล่นแถวบ้านได้นะ
ขอเติมน้ำมันในบ้านนะ
ไอ้คนไม่มีศพก็กลับบ้านนะคนไม่มีศพกลับด้วยนะเว้ยเพราะเผื่อพวกมันนะ
เอาไอ้ตัวคันเป็นแบนนี่มานั่งสองฮัลโหล
มาได้เลยนะบ้านอ่ะ
ไม่ต้องเข้าไปจอดในบ้านนะคนมีศพกระโดดเขาแถวหน้าบ้านไปกระโดดเขาไหนก็กระโดดไปก่อน
อยู่เนี่ยอยู่บ้านโทนี่สตาร์กเนี่ยกระโดดกระโดดแถวบ้านพีบ้านโทนี่สตาร์กเนี่ยไปจุ่มในบ้าน
ไปจอดใต้บ้านมันก็ได้นะ
ลงเยอะ
เดี๋ยวดิ
มึงยิงกดดิใครใครมาอยู่ใกล้ๆยิงกดมันดิ
ระวังตกระวังตกยิงกิจกัน
ศพกูหลุดเหรอเอาอุ้ย
ลงเล่นอ่ะ
กูล่วงนะ
ใครล่วง
บ๊อบอยู่ไหนเนี่ย
ล่วงในค่ายค่ายค่ายไม่มีไม่มี
กู กูมีเวลาคุกไม่ต้องห่วงกูเล่นเอง
เดี๋ยวพี่ก๊อตเล่นเดี๋ยวพี่ก๊อตเล่นเดี๋ยวผมขึ้นรถยิงให้
ตำรวจยังไม่มาหน้าบ้านอ่ะตำรวจอ่ะ
มามาค่ะไอ้นี่ค่ายทหาร
กำลังไปกำลังไป
ต้องกลางก็ได้ถ้าไม่ตำรวจเผื่อเพื่อนมันมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันเป็น
ถ้าไม่แย่ไม่กลางนะถ้างั้นอ่ะถ้าไม่แย่ไม่กลางนะ
มามามา
ส่วนไหนของค่ายทหารมาแล้วเนี่ย
ทิ้งทิ้งลง
ในโมงในโมง
เดี๋ยวค่อยเอาทิ้งลงสะพานไปอ่ะตอน
มันมีปืนฟรีอยู่คันนึงอ่ะเฮียยิงกดให้หน่อย
รอแป๊บ
ล่วงล่วงล่วงเล่นหน่อยเล่นหน่อย
เอาไว้ตินกูต้องวิ่งไปอ่ะ
เพื่อนตายเฮียมาเติมไปดิอุโมงค์ค่ายใช่
ค่ายทหารอุโมงค์ค่ายทหาร
ถึงถึงถึง
พี่บ๊อบสองที
พระเอกมาละ
พี่บ๊อบผมมา
ว่าแต่ชาโดมีรถขึ้นยังอ่ะมีคนไปรับไหม
เยอะผมเลยพี่
เอาให้หมดเลยแต่เคสเพิ่มเพิ่ม
เอง
บ้านเขาเนี่ยตอนนี้
กูเล่นไม้อะไรเฮียไม่เอา
เว้ยเว้ย
เนี่ยมันชอบเป็นอย่างนี้เว้ยบทมาให้กูเล่นมาเชเว้ย
มาเอารับอันนี้รับทีบทีบได้ไหม
เกิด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 
เฮ้ยพี่บ๊อบเป็นปะเนี่ยไออีโมดิพี่บ๊อบ
ไอ้ยามึงไม่พูด
ไอสัตว์เอ้ยต้องมาเชเขาว่ะ
อืมทำได้ทำได้ผู้หญิงอะ
อยู่ตรงไหนเยอะวะอยู่กับเอเลสเยอะเปล่าเนี่ย
ไม่อยู่กับเอเลส
โลเอามา
มันมันมัน
เฮียอะไรไม่เต็มไปหมดเลยวะเนี่ย
ล่วง
ตรงนี้ทำไมมันชุบอะหมอไม่ได้เอาศพมันไปด้วยหรอ
อะไรหมอชุบอะไร
ตรงไหนอ้อน
ไอ้ตรงริมบึงเนี่ย
ใช่เหรอ
เฮ้ยตัวขาว
บัมที่ข่าวดิบัมที่ข่าวดิที่ข่าวอ่ะ
อ้าวทำไมใครปล่อยศพ
แล้ว
ใครหลุดหรือเปล่า
โดนหมอไปแล้วนี่
ไม่เห็นพี่อยู่นี่นะพี่คิโร่
อ้อนตามไปดิ
อ๋อใช่เหรอ
ตามมา
โอ้ยเฮีย
ยัดก็ได้เอา
ต้องให้มาเชงกูเว้ย
ตามมาเลยปล่อยมาเลย
กูอยู่เขาหน้าบ้านแตกสอง
ไอเดียวตีกูดิไอเดียว
อันนี้อันนี้เลเลริปเปอร์นะตรง
ใครเขาหน้าบ้านแตกสองล้อ
อันนี้สตาร์ใครอ่ะ
ไม่ผมเห็นคนใครเขา
ไอ้คือเขาหน้าบ้านแตกสองล้อ
ซ่อมแม่ซ่อมแม่ซ่อมแม่พี่อยู่ให้ซ่อมไหมเฮ้ยไม่ต้องเฮ้ยเครียด
แต่นี่
ต้องไม่ต้องเพิ่มอย่าซ่อมอย่าซ่อม
พี่บ๊อบให้มาตีไม่ใช่เดินเล่น
สองศพได้สองศพ
ได้มาสี่ศพพี่
มีอีกศพนึง
ก็หาคีไม่ต้องเปิดก็ได้นะถ้า
ตี
ถ้าเพื่อน
ตีแล้วก็ไม่ห่อ
เอาห่อบ้านแป๊บนึงพี่
เอาศพนั้นกัน
บ้านมันร่วงเขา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 หน้าบ้านอ่ะเยื้องเยื้องแถวบ้านมาหน่อยอ่ะมันร่วงตัวนึง
ไอ้กดไว้มีร่องกดไว้
เออ
เป็นเคสใหม่อ่ะ
ผมเคสใหม่ผมพอแล้วนะพี่พี่บ๊อบ
หอม
เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้รอนแตกสอง
เฝ้าเฝ้าเฝ้าอุโมงค์ไว้คนนี้เหลือศพ
มันเลยศพหนึ่ง
ตู้ด้วยนะ
ตามมันจะเออตอนไหนเนี่ยตาม
แต่ผมไม่เอา
เมลอนอยู่ไหน
น่าเจอแล้วนี่พี่เออแล้ว
อยู่บ้านอยู่บ้านแล้วอยู่บ้านแล้วอยู่บ้าน
เปิดไล่เขาแลบ
เออแล้วเออแล้วของกูเออแล้วเฮียเออ
ไม่มีมีหมอมา
ใจเย็นเยอะอยู่
ไม่ธรรมดา
เยอะอยู่เยอะอยู่
ธรรมดานะเออแบบเยอะนะ
ไม่เราขาดหก เราขาดหกคนเราขาดหกคน
ตัวเดียว
ของผมน่าจะตอนสี่สี่นะพี่เคสผม
รับแม่งหมดเลย
มามาอุโมงค์ข้าวเนี่ย
เคสสี่สี่คือที่ไหนครับตอนนี้
ของผม
ใช่คันนี้ไหมเนี่ย
ไม่มีใครไล่พี่
ขอตั้งมันนะครับตั้งมัน
คิวเลย
เล่นแถวบ้านได้
ตอนนี้เล่นตรงไหน
อยู่
อันนี้ใช่มันไหมเนี่ย
อยู่ชี
ไอ้เป๊ปมึงอยู่ไหนเป๊ป
กูอยู่อ่าบ้านโทนี่ตาร์คเพื่อนว่าไง
ไหนอุโมงค์มาแล้ว
เสียงรถไฟฟ้าบน
อุโมงค์มาแล้วมา
โมงใช่ไหมเดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวเพิ่ม
เอ้ยไม่ฟังก่อนใจนะยังมีเคสเพื่อนจะเอ่ยอีกนะ
จะไปไหนเอาไปเปไปก็พอละมั้งเดี๋ยวมันต้องไฟใหญ่นะ
มีอีกปะ
กูเดี๋ยวเวลาคุกทำ
เคสใหม่ห่อเลยไหมเนี่ยพี่หรือว่ายังไง
ทำไมทำไมเราต้องไฟใหญ่อีกรอบอะ
ปล่อยปล่อยไหมพี่เคสใหม่
เอาไหมหรือว่าไงพี่ผมพอไปแล้วอ่ะต้องทิ้งไหม
เราเวลาคุกเยอะ
ยัง ยังไม่ต้องไฟใหญ่อีกรอบตอนนี้ก็ได้ รอจังหวะแย่ๆค่อยไปขอไฟใหญ่
อ๋อเขาเลิกตีสองครับพี่บ๊อบ
ไปด้วย
ครับพี่
เห็นไหมเพื่อนว่าบังคับไฟใหญ่สองรอบนัดกันได้ แล้วก็จำกัดเวลาแค่ถึง
ทหารหมอชุบแล้ว
สองวัน
ไอ้สองนะรอให้ลุงมาตีมา
ค่ายทหารมาดิหมอชุบแล้ว
แล้วเคสที่ผมพออะสรุปว่าไงนะ
ก็ห่อไปเลย
พี่มีเวลา
ศพเหลือบ้าบ๊อบเพื่อนกำลังจะไปเพิ่งมาเอาถุงห่อ
เฮ้ยลืมเอาถุงห่อไอ้เหี้ยเดี๋ยวลืมอีกไม่เอาละ
ไม่มีไม่มีหมดละ
โอเคโอเค
มานี่ดิ
มาได้ปะมาเล่นดิ
พี่เปิด
กำลังไปกำลังไป
มีมีฮออยู่แถวผมนะแถวบ้านโทนี่สตาร์กอะไล่ผมอยู่
บ้านอย่ามือกันออกมาช่วยเพื่อนด้วย
ไอ้ตมตามมึงก็เรียกไอ้จาวิทมาช่วยมึงดิสัตว์
ใจเย็น
เพื่อนที่ยังไม่เอ๋ออยู่เพื่อนห่อใหม่ด้วยในบ้านอย่าเพิ่งมือกัน